เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นอีกจนได้นะครับผู้ชมครับสำหรับพรรคก้าวไกลครับล่าสุดเมื่อวานนี้มีกระแสข่าวก็คือมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอออกมาแฉครับว่าถูกสสของพรรคสีส้มก็คือพรรคก้าวไกลนะครับทำร้ายร่างกายครับและผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อนะครับแล้วก็มาคือเป็นผู้ช่วยหาเสียงของสสคนนี้ด้วยแล้วก็ออกมาร้องเรียนว่าถูกทำร้ายร่างกายโพสต์รูปโปสเตอร์หาเสียงเบอร์ 13 ของผู้สมัครสสเขตทวีวัฒนาตลิ่งชันพรรคก้าวไกลครับพร้อมกับโพสต์รูปภาพผู้บาดเจ็บว่ามีร่องรอยบาดแผลบริเวณดวงตาไหปลาร้า ที่สำคัญคือมีเอกสารคล้ายกับใบรับรองแพทย์ระบุร่องรอยที่ได้รับบาดเจ็บด้วยคือมีการเสนอข่าวกันไปทุกสื่อแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งในส่วนของพรรคก้าวไกลเองเขาก็ทวีตข้อความระบุนะครับบอกว่าจากกรณีที่สสของพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย พรรคก้าวไกลถือว่ากรณีดังกล่าวเป็นเรื่องร้ายแรงครับมีการติดต่อไปยังผู้แจ้งความแล้วเพื่อขอข้อมูลเพิ่มและจะนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการวินัยพรรคโดยเร็วที่สุดครับสสคนนั้นคือคุณสิรินสงวนสินครับเป็นสสกรุงเทพพื้นที่ทวีวัฒนาตลิ่งชันนี่เองครับอายุ 27 ปีนะครับคุณผู้ชมเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงครับแล้วก็เป็นทายาทของคนดังในสังคมอย่างสสมนนะครับแล้วก็ดร.สมนึกสงวนสินเป็นผู้นำเข้ารถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นแล้วก็ผู้ก่อสร้างอาณาจักร Honda ปิ่นเกล้ากรุ๊ปนั่นเอง ประวัติการศึกษาของคุณสิรินเนี่ยนะครับประถมศึกษาในมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยจากเซนต์กาเบรียลคอลเลจแบงคอกครับตอนปลายจากสกอตคอลเลจออสเตรียปริญญาตรีสาขาวิชาการเงินประยุกต์ University of South Australia นะครับปริญญาโทสาขาวิชาการวิเคราะห์การเงิน University of New South Wales นี่ จบนอกนั้นเลยนะครับผู้ชมแน่นอนว่าก่อนจะมาเป็นสสเนี่ยเคยเป็นที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการพัฒนาการเมืองที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยและที่ปรึกษาประธานกต.ตวรสน.ตลิ่งชันนะครับนี่ คุณสิรินเนี่ยเคยเปิดเผยถึงอุดมการณ์ของเขาไว้นะครับบอกว่าหนึ่งเสียงของผมที่ให้กับผู้สมัครอดีตพรรคอนาคตใหม่เมื่อปี 62 กลายเป็นเสียงที่สูญหายเพราะสสเขตที่ได้มาย้ายพรรคเปลี่ยนอุดมการณ์สร้างความผิดหวังให้กับประชาชนเลือกตั้งครั้งนี้ขอลบภาพนั้นด้วยการเป็นตัวแทนจากก้าวไกลตั้งใจเข้าไปเติมเต็มสังคมที่เท่าเทียมเพื่อเสรีภาพและปากท้องของคนจะได้เท่ากันเพื่อประเทศไทยจะได้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แน่นอนว่าในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับคุณสิรินเนี่ยชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียง 46,405 คะแนนทิ้งห่างจากนายประเวศแสวงสุขจากรวมไทยสร้างชาติเนี่ยถึง 23,617 คะแนนด้วยกันนี่ก็เดี๋ยวคงติดตามผลการสอบสวนจากทางพรรคก้าวไกลแล้วก็เรื่องการดำเนินคดีนะครับก็หลายคนก็แน่นอนว่าสสหน้าใหม่นะครับก็เกิดเรื่องนะครับก่อนหน้านี้ก็เมาแล้วขับไปในส่วนของพรรคก้าวไกล ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อจำนวนสส ก็เป็นได้ครับ